ขอน้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ อย่ารีรอให้ขอขมาสองสิ่งนี้ พลิกชีวิตให้ดีขึ้นยิ่งกว่าปาฏิหาริย์ค่ะ 1. การขอขมาพ่อแม่เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ท่านผู้ฟังคะ การขอขมาพ่อแม่ทำได้ทุกเทศกาล ไม่ใช่เฉพาะวันพ่อวันแม่เท่านั้น ใครที่อยากขอขมาในสิ่งที่ทำไม่ดีกับพ่อแม่ แต่ไม่รู้วิธีขอขมาพ่อแม่มาติดตามรับฟังค่ะ สำหรับการขอขมาพ่อแม่นั้น เป็นสิ่งที่ลูกๆทุกคนควรกระทำ เพราะใน1 ปีที่ผ่านมา เราไม่อาจรู้ได้ว่ามีสิ่งใดบ้างที่เราทำลงไป และเป็นเหตุให้พ่อแม่ไม่สบายใจ ไม่ว่าโดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม และการขอขมาพ่อแม่ยังเป็นการแสดงถึงความสำนึกในบุญคุณของพ่อแม่ที่เลี้ยงดูเรามาอีกด้วยค่ะ ซึ่งการขอขมาพ่อแม่สามารถทำได้ทุกวันและทุกเทศกาล ดังนั้นใครที่อยากขอขมาในสิ่งที่ทำไม่ดีกับพ่อแม่ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองและครอบครัว ลองมารับฟังวิธีขอขมาพ่อแม่ และบทสวดขอขมากรรมนี้ค่ะ เชื่อว่าจะทำให้ชีวิตพบเจอแต่สิ่งดีๆ และเป็นสิริมงคลแน่นอน วิธีการขอขมากรรมกับพ่อแม่อย่างถูกวิธี สิ่งที่ควรเตรียมในการขอขมา 1. ผ่านธูปเทียนแพและพวงมาลัยที่มีดอกมะลิในพวงมาลัย1 พวง 2. ซองใส่ปัจจัยให้กับพ่อแม่ ถือเป็นการซื้อชีวิตจากบุพการี 3. ชุดใหม่ให้กับพ่อแม่ นิยมใช้เป็นชุดนอนและอาหารที่ท่านโปรด 4. กะละมังใบใหม่ ใส่น้ำอุ่น น้ำลอยดอกมะลิ หรืออาจจะเป็นน้ำใส่น้ำอบให้หอม 5. ผ้าเช็ดมือเช็ดเท้าผืนใหม่ 6. ผ้าขาวดิบ 7. ถาดใส่ของวางทับด้วยผ้าขาวดิบ 8. สถานที่ทำพิธีควรเป็นกลางแจ้ง หากไม่มีหรือไม่สามารถเตรียมตามความพร้อมทั้งหลายเหล่านี้ได้ ท่านก็สามารถกระทำเพียงน้อมจิตแล้วตั้งนะโม3จบ จากนั้นก็กล่าวคำสมาลาโทษได้เลยค่ะ ขั้นตอนในการขอขมาพ่อแม่ 1. ก่อนทำพิธีขอขมาพ่อแม่ ให้อธิษฐานจิตบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆดังนี้ องค์พระพุทธเจ้า ลูกชื่อ วันนี้ได้ตั้งใจจะขอขมาอโหสิกรรมจากคุณพ่อคุณแม่ ขอองค์พระพุทธจงบันดาลให้ลูกทำสิ่งนี้สำเร็จเสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์ด้วยเทอญ แม่ซื้อเทพยดาทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทาง พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระแม่พระพาย พระแม่พระเพลิง วันนี้เวลานี้ลูกชื่อ ได้ตั้งใจที่จะทำพิธีขอขมาอโหสิกรรมจากคุณพ่อคุณแม่ ขอจงเป็นพยานให้ลูกด้วยเทอญ 2. ให้พ่อกับแม่นั่งบนเก้าอี้หรือโซฟา ขณะที่เรานั่งกับพื้น พร้อมกับท่าน3 ครั้ง 3. ให้ยกเท้าของท่านมาล้างในกะละมังน้ำอุ่นที่เตรียมไว้ โดยขณะที่ล้างเท้าให้ท่านก็กล่าวขอขมากรรม ในสิ่งที่เคยล่วงเกินท่าน ทั้งในอดีตที่ผ่านมาและในอนาคต ทั้งกายก็ดี วาจาก็ดี ใจก็ดี หรือในสิ่งที่ได้ทำกับพ่อแม่ ทำให้พ่อแม่ไม่สบายใจ ลูกกราบขออโหสิกรรมในสิ่งเหล่านั้นด้วย 4. หลังจากที่เราล้างเท้าท่านไป พูดไปจนเสร็จ ก็ให้นำเท้าของท่านมาวางบนขาของเรา ซึ่งมีผ้าเช็ดเท้ารองอยู่ หลังจากนั้นก็ให้เช็ดเท้าท่านให้แห้ง 5. เมื่อเช็ดเท้าของท่านแห้งดีแล้ว ก็ให้นำเท้าของท่านมาวางไว้บนขาเราก่อน แล้วอธิษฐานจิตพร้อมพูดบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอีกครั้งว่า พระแม่ธรณีเจ้าขา พระแม่คงคาเจ้าขา พระแม่พระพลายเจ้าขา พระแม่พระเพิงเจ้าขา ลูกมาขอกราบขมาลาโทษ ขอเป็นทิพยานนำความดีและกุศลผลบุญที่ทำในครั้งนี้ไปบอกปู่ยมราชและนายนิตยบาลให้ด้วย ให้ช่วยจดบันทึกคุณงามความดีครั้งนี้ ที่ผ่านมาลูกจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ ลูกขอรับใช้กรรม แต่หลังจากนี้ ลูกกราบขอชีวิตใหม่จากบุพการี 6. จากนั้นให้เราก้มหมอบลง และนำเท้าของท่านมาวางบนหัวเรา 7. หลังจากนั้นก็นำพานธูปเทียนแพมามอบให้กับพ่อกับแม่ พร้อมพูดว่า พ่อคะแม่คะ ลูกขอขมา ขออโหสิกรรม ขอให้ชีวิตใหม่ที่ดีให้ลูกด้วยค่ะ แล้วท่านก็จะพูดให้ศีลให้พร ให้ชีวิตใหม่กับเรา 8. สุดท้ายให้อธิษฐานจิตอีกครั้ง พูดถึงพระพุทธเจ้า พร้อมกล่าวว่า ลูกชื่อขออนุโมทนาบุญจากพระพุทธเจ้า ให้สำเร็จบุญนี้ให้ลูกด้วย ลูกขอนำกุศลบุญส่วนหนึ่ง อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามลูกมาตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบัน ให้รับกุศลของลูกณบัดนี้เดี๋ยวนี้ ท่านผู้ฟังคะ นอกจากคำกล่าวขอขมาข้างต้นแล้ว ยังมีอีกหนึ่งคำกล่าวที่สามารถใช้ในพิธีขอขมาได้เช่นกันค่ะ ก็คือให้กล่าวว่า กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง โยโทโส ที่ข้าพเจ้า ให้บอกชื่อนามสกุลค่ะ ประมาทพลาดพลั้ง ทำผิดในชาตินี้ ตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน หากนึกเรื่องได้ เช่นเคยด่าว่าพ่อแม่ เคยขัดใจท่าน เคยเถียงท่าน ควรบอกให้หมดค่ะ สำนึกแล้วในกรรมนั้น ขอให้พ่อกับแม่อโหสิกรรมให้กับลูกในทุกๆเรื่อง ท่านผู้ฟังคะ อย่างไรก็ดี ขอให้เราพึงระลึกไว้เสมอว่า พิธีขอขมากรรมต่อพ่อแม่ เป็นเพียงการขอขมาให้ความผิดที่เราได้เคยกระทำต่อท่านเท่านั้นค่ะ ดังนั้นหากต้องการตอบแทนท่านจริงๆ ขอเพียงเราปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดีกตัญญูต่อท่าน ย่อมเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในความรู้สึกของพ่อกับแม่แล้ว 2. ขอขมากรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรค่ะ วิธีขอขมากรรมต่อเจ้ากรรมนายเวร ใครที่ชีวิตติดขัดทำอะไรไม่ค่อยรุ่ง เหมือนจะดีแต่ไม่ดี โดยไม่ทราบสาเหตุ อาจเป็นเพราะเจ้ากรรมนายเวรก็เป็นได้ค่ะ ตั้งแต่ในอดีตชาติ จนถึงปัจจุบัน ทั้งที่เรารู้และไม่รู้ก็ตามค่ะ หากอยากมีชีวิตที่ราบรื่น คล่องตัวมากขึ้น วันนี้ขอแนะนำวิธีขอขมากรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรค่ะ ให้ทุกท่านลองทำดูนะคะ ก็คือการจุดธูป36 ดอก โดยการจุดธูป36 ดอกหมายถึงไตรภูมิทั้ง 36 ชั้น ประกอบไปด้วย 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน อบายภูมิ 4 มนุษย์โลก 1 รวมทั้งหมด 36 ชั้น เพื่อให้ทุกชั้นภูมิจะได้รับทราบอย่างทั่วถึงค่ะ วิธีการคือให้จุดธูป36 ดอกกลางแจ้ง โดยตั้งจิตสวดคาถา ตั้งนะโม3จบแล้วว่า สัพพังอปะราทัง ขามทะเมพันเต อุกาสะทวารตเยนะ กะตัง สัพพังอปะราทัง ขามทะเมพันเต อุกาสะขมามิพันเต หลังจากนั้นให้ตั้งจิตกล่าวคำขอขมาต่อเจ้ากรรมนายเวรค่ะ หากข้าพเจ้าบอกชื่อตัวเองค่ะ จงใจหรือประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินบิดามารดา ครูบาอาจารย์ พระพุทธพระธรรม พระอรหันตุทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกายวาจาใจก็ดี ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย หากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมา ขออนุญาตมีคู่ มีครอบครัวได้เหมือนคนปกติทั่วไป ขอถอนคำอธิษฐาน คำสาบาน ที่จะติดตามคู่ในอดีต ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระ ข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควร ขอบุญบารมีในอดีตกาลที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน จงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้อง จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ลาภยศ สุขสรรเสริญ สติปัญญา ปฏิภาณธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆ ขอให้มลายสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งทางโลกทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทอญ ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาคำสาบาน คำอธิษฐานที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่น ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระจากสัญญาทั้งปวง หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีให้อโหสิกรรม ขอถอนความอาฆาตพยาบาท และคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชน ของเจ้ากรรมนายเวร ขอให้พ้นนรกภูมิพบแสงสว่างทั้งทางโลกทางธรรมเทอญ ท่านผู้ฟังคะ เมื่อได้จุดธูป 36 ดอกแล้ว ก็ควรหมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศล ไม่ว่าวันใดที่เรามีโอกาสทำบุญทำทานถือศีล หรือกระทำการใดๆที่ได้บุญ ห้ามลืมนะคะ แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยกล่าวขออโหสิกรรม หากกรรมใดที่เคยก่อ ไม่ว่าอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ ด้วยกายวาจาใจ รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี ขอให้อโหสิกรรม หากเป็นสุขอยู่ก็ขอให้เป็นสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป หากทุกข์อยู่ก็ขอให้ปราศจากทุกข์ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
NokBan Channel ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง และก็ขอสวัสดีปีใหม่ พุทธศักราช 2566 ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ